สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราในเกม Minecraft เมื่อเราอัพเลเวลให้สัตว์ป่าได้ แล้วจะมีสัตว์ป่าตัวไหนที่เราเลี้ยงได้บ้าง ถ้าอย่างนั้นเราไปลองเล่น mod ตัวนี้กันเลยจ้า และนี่ก็คือสัตว์ป่าที่อยู่ในกล่องค่ะ ที่เราคัดเลือกมาเป็นบางตัวแล้วเนาะก่อนอื่นนะเราเตรียมของมาแล้วล่ะ สิ่งที่เราต้องมีนะคะก็คือพวกลูกบอล rainbow นะคะ แล้วก็กระดูกทองคำค่ะอาจจะได้ไม่ครบทุกตัวนะคะ เราคัดเลือกมาเฉพาะตัวที่น่าสนใจนะคะ อย่างตัวแรกเนี่ยน้องเป็นนกแก้ว parrot นะคะ เราจะมาเปิดกล่องน้องเขาก่อน เอาแล้วนะ ออกมาแล้ว
อุ้ยกล่องสวย ว้าวมาเป็นตัวเลย
น้องออกมาเป็นตัวเป็นๆเลยนะ แต่ว่าไม่ใช่แค่นกแก้วธรรมดานะคะ เพราะว่าเราสามารถจะใช้งานน้องได้สำหรับนกแก้วเป็นสัตว์มีปีกนะคะ เราก็สามารถจะขี่น้องบินไปมาได้ค่ะ เป็นยานพาหนะได้
โอ้โหนกตัวเบลอเลย <laughs> ตัวใหญ่กว่าอ้อมอีกนะเนี่ย
น่าจะเป็นนกแก้วยักษ์นะ แล้วถ้าต้องการจะอัปเกรดน้องเนี่ย ต้องใช้ลูกบอล rainbow นะคะ อัปเกรดน้องค่ะ ให้น้องกินเข้าไป
อุ้ยน้องสวมเกราะ
น้องก็จะอัพเลเวลเป็นเลเวล2ค่ะ แล้วก็สามารถจะอัพเลเวลได้ถึงเลเวล3เลยค่ะ น้องจะค่อยๆพัฒนาการขึ้นนะคะ ดูหัวของน้องดิ <laughs> เหมือนกับว่าสีสันของน้องเนี่ยจะมีกล้ามขึ้นนะ แล้วก็สีสันนะคะก็จะเยอะขึ้น
อย่างเท่เลยดูดิยาฮูบินแล้วไปเลย
น้องไม่ได้มีดีแค่ให้เราขี่แล้วบินได้แค่นั้นนะคะ แต่ว่าน้องช่วยสู้ได้ด้วย
ฮะจริงนี่
ใช่ นี่ไง เดี๋ยวจะให้น้องสู้นะ นี่เป็นไง
โอ้โหไม่ใช่แค่จิกนะแต่พัดพายุใส่เลย
นี่เจอพายุของนกแก้วเข้าไปเป็นไงล่ะ
ว้าวโหดเกิน
สองที่ตายเลยนะ ถือว่าน้องตีแรงใช้ได้เลยล่ะ โอเค แล้วก็สามารถให้น้องนะคะ follow ตามเราหรือว่านั่งรอก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมาพุดเดิ้ลค่ะ ซึ่งเจ้าหมาพุดเดิ้ลเนี่ยออกแนวหุ่นยนต์นะคะปึ๊บนี่เราเรียกน้องมาแล้วโอเคสั่งให้นั่งได้ด้วยนะ
อุ้ยน่ารักจุง
แล้วก็ให้วิ่งตามได้นะ
ดูหาง <laughs> หางกลมวักเลย
น้องไม่ใช่แค่น้องหมาธรรมดานะคะ เราจะอัพเลเวลของน้องให้ถึงเลเวล3เลย เรามาดูเลเวล2กันก่อน อันนี้หน้าตาก็จะเป็นเลเวล2นะคะ ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะ เราอัปเกรดเป็นเลเวล3ค่ะ
ไหนลองดูที่เลเวล3 อ้อหอ
นี่น้องอัพ skill แล้วเลเวล3แล้ว
มาเป็นเกาะเลยไม่เป็นขนแล้วนะ
<laughs> น้องช่วยกัดได้นะคะเหมือนกับน้องหมาป่าทั่วไปอะนะ
เฮ้ยดูดิ มันมีแว่นตาเลเซอร์ด้วย
แต่ว่าน้องมี skill กัดที่แรงขึ้นค่ะ
อ้าวนึกว่าจะยิงเลเซอร์จากตาได้ซะอีกนะเนี่ย
น้องกัดน้องกัดน้องยังกัดยังเห่าเหมือนเดิม
โอ้ยแต่แว่นอย่างเท่เลย
เป็นไงล่ะน้องมีเกราะด้วยนะ แล้วให้ buff เราด้วย buff เป็นโล่ป้องกันค่ะ ให้ buff เราได้แถมยังช่วยเราโจมตีด้วยล่ะ โอเคเราสามารถเอากระดูกทองคำนะคะ เป็นการฮิวเลือดให้พวกสัตว์ป่าของเราได้ค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นน้องหมา blue dog นะคะ นี่เลยน้องหมา blue dog เดี๋ยวดูนะ นี่ดูดิ <laughs> blue dog ก่อนเนี่ยทำไมมันอ้วนอย่างเงี้ย
อ๋อหอดูกล้ามเป็นมัดๆเลย
กำล่ำบึกมากเลยมาอัพเลเวลของน้องกันดีกว่า
<laughs> ตัวตึงตัวตึง ไหนดูดิเลเวล2
นี่เลยรอให้ถึงเลเวล3นะ
เหมือนน้องใส่เสื้อดูสิ
โอเค น้องค่อยๆแบบบึกบึนขึ้นนะ
มาแล้วโอ้โหมีผ้าคลุมด้วย
ปึ๊บโอ้ย นี่มันผ้าคลุมแบทแมนนี่นะพี่เคน
ว้าวเท่จุงเบย
เอ้ยน้องใส่ชุด costume แบทแมน <laughs> โอเคมาลองดูซิว่าความสามารถของน้องจะขนาดไหน
ตกลงน้องเป็นแบทแมนเหรอเนี่ย ไปไงมาไงเนี่ย <laughs> ไหนลองดูดิ
ให้สู้กับวัวกระทิงก็แล้วกัน น้องกัดแรงอยู่นะ
โอ้โหดูดิกัดใหญ่เลย
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน <laughs> คือแบบว่าน้องช่วยกัดก็จริงนะแต่น้องกัดไม่ค่อยโดนเลยอ่ะ
น้องตุ๊กตาเดินตามไม่ทันน่ะ
แต่วัวกระทิงมันไม่สู้กับน้องนะน้องก็ไม่เป็นไรใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเจ้าพวกฮัทแล้วก็ก็จะตีน้องนะตายแล้วพี่เคนวัวกระทิงมันไปแล้ว
ว้าวโหดเกิน
นี่น้องใช้ได้เลยให้น้องนั่งรอก่อน
โหดตุ๊กตามากเลย
น้องป้อมเป็นบึกบักเลยอ่ะแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นเต่าทะเลนะคะเราจะมาเปิดกล่องน้องเขาก่อนนี่เป็นไงเหมือนเต่านินจาปะล่ะ
มันก็เต่าธรรมดานี่นาอ่ะดิเฮ้ยข้างหน้าเขามีอะไรด้วย
เฮ้ยน้องเป็นเต่านินจานะ
อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวลองอัปเกรดน้องก่อนนี่อัพเลเวล 2 สีกระดองก็จะเป็นสีนี้นะคะออกสีส้มๆนะและถ้าเราอัพเลเวลของน้องเป็นเลเวล3ล่ะ
<laughs> กลายเป็นเต่าซานตาคลอส ไหนลองดูสิ
กระดองของน้องก็จะเปลี่ยนไปเป็นกระดองหนาม
อ๋อหอเฮ้ยเดี๋ยวกัน <laughs> มันก็ต้องไม่มีหนามด้วยอ่ะ
เป็นกระดองหนามหินนะ
โอ้ยยังโหดเลยอ่ะ
ซึ่งเราเนี่ยจะติดเดินช้านะคะเนี่ยแต่ว่าก็จะได้ buff ฟันแรงแล้วก็มีเกราะป้องกันมานะ
ไหนลองดูดิสู้ได้จริงเปล่า
เดี๋ยวเราจะให้น้องเนี่ยมาสู้ในน้ำก็จะดีนะ
ไหนดันไหมดันไหมลงมาเลย
เรามาสู้กับซอมบี้น้ำก่อนละกันอุ้ยน้องว่ายน้ำเร็วพออยู่ในน้ำปั๊บน้องว่ายน้ำปุ๊บเลยว่ายน้ำว่องไวมาก
เอาแล้วอุ้ยเดี๋ยวน้องกัดแล้วเฮ้ยน้องไม่ได้กัดอ้อมน้องหมุนตัว
ดูท่าโจมตีน้องมีท่าลูกข่างเลยนะ
ว้าหมุนติ้วหมุนติ้วเลยนี่มันกาเมล่าชัดๆเลย
<laughs> เหมือนกันไม่ล่าเลยนะดูดิเอ้ยลองดูนะน้องจะโจมตีแต่ว่าต้องให้พวก monster มันตีเราก่อน
อันนี้ก็โหดเกิน
นี่อย่างเงี้ยเราลูกข่างหมุนติ้วติ้วติ้วเลยแต่ว่าไม่โดนนะ
อ๋อหอ
เราให้โดนจังๆนะนี่เจ้าพวก monster มาถึงจะตายขอบอกว่าเต่าทะเลตัวนี้ไม่ธรรมดานะแล้วก็ตัวต่อไปค่ะที่เราจะเอาเขามาใช้งานแล้วก็เจ้าตัวนี้ก็คือ chameleon ค่ะอุ๊ยกิ้งก่า chameleon เขาชอบตัวนี้มากเลยแหละมันเปลี่ยนสีได้ใช่ไหมมันทำให้เราล่องหนได้ค่ะ
อุ้ยตัวนิดเดียวเองอ่ะ
ถ้าเราอยู่ใกล้ๆน้องน้องจะให้ buff ล่องหนกับเรานะคะ
อุ้ยน่ารักจุง
เดี๋ยวเรามาอัปเกรดน้องกันก่อนดีกว่านะอันนี้ก็จะเป็นเลเวล2โอ้โห
ไหนลองดูดีอุ้ยน้องใส่เสื้อ
เหมือนกับว่าน้องใส่เสื้อเกราะนะเฮ้ยตัวใหญ่ดีเนาะเอาล่ะอัพเป็นเลเวล3มาแล้วกัน
ไหนดูสิน้องจะใส่อะไรรอบนี้เฮ้ย
เลเวล 3 แล้ว โอ้โห
<laughs> ชุดอะไร
ตาแดงขึ้นนะเนี่ยเราเนี่ย
อุ้ยโหดจุงเบย
<laughs> ขอบอกว่าน้องเนี่ยใช้ลิ้นในการตวัดยิงนะคะนี่เลยเป็นไงล่ะนี่ <laughs> ยิงด้วยลิ้นนะ
อุ้ยน้องยิงลิ้นอุ้ยยังโหดเลย
แล้วก็ยิงแรงด้วยนะทีสองทีนี้ตายเลยเนาะ
ไหนลองดูสิจะไหวเปล่า
แต่ว่าวัวกระทิงก็จะยิงนานนิดนึงนะ
นี่ตีไกลตีไกล
ตัวเล็กแต่ตีเจ็บนะ
<laughs> ว้าว
อุ้ยเขาชอบกิ้งก่า chameleon น่ะมันทำให้เราล่องหนได้ด้วยแหละ
น้องพี่เคนก็ชอบน่ารักจุง
เสียดายนะน้องไม่เกาะไหลอ่ะถ้าน้องเกาะไหลก็จะดีอะนะ
น้องตัวใหญ่เกินนะ
น้องน่ารักมากเลยอุ้ยอยากได้น้อง แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ เป็นงูครอบบ้านะคะ ซึ่งงูตัวนี้เป็นสัตว์ป่าที่แบบว่าสามารถจะช่วยเราพ่นพิษได้ค่ะใครที่โดนงูของเราโจมตีแล้วก็มันก็จะติดพิษนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเราอัปเกรดน้องก่อน อัพเลเวลให้ถึงเลเวล2กับเลเวล3กันนะคะ
โอ้โหนี่มันงูเห่าเลยนะอ้อม
นี่รู้สึกว่าเหมือนน้องจะตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่าอ่ะ
เห่าบ๊อกบ๊อกอะ
ไม่ใช่อ่ะ น้องไม่ใช่งูเห่าแบบนั้นอ่ะ น้องพ่นพิษใส่เลยอ่ะ
อุ้ยน่ากลัวเห็นแล้วขนลุก
ลองดูนะ นี่เลยจัดการเลยนี่ไงล่ะฉกเลย <laughs> ยังเห็นไม่ชัดนะ
<laughs>
เอาวัวกระทิงดีกว่ามั้ง
อุ้ย น่ารักจุง
นี่ดูดิติดพิษเลยโดนงูของเราฉกอะติดพิษเลยอ่ะ
โอ้โหตัวพิษรัวๆเลยอ่ะ อือหือพิษโหดพิษโหด
พิษร้ายแรงอะเนี่ย แล้วมันก็จะติดพิษค่อยๆตายไป
โอ้ยน่าสงสารจุงเลยอ่ะสงสารลาเวเจอร์นะ
สงสารวัวกระทิงใช่เปล่า ไม่ต้องสงสารมันหรอก สงสารตัวเองกันดีไหม มันขวิดเขาใหญ่แล้ว นี่ไง ให้น้องนั่งรอได้ค่ะ น้องก็จะขดตัวนอนรอแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นในโซนของทะเลนะคะ น้องเป็นฉลามนะคะ แต่ว่าฉลามเนี่ยเราสามารถจับให้น้องเนี่ยมาเชื่องได้นะ นี่ไงล่ะเลี้ยงให้เชื่องได้ น้องอยู่บนบกก็ได้นะ
อุ้ยน่ารักจุง
อัพเลเวลให้น้องเป็นเลเวล2ก่อน
ไหนจะเป็นยังไงแน่มาแล้วอาจี
ชว บ <laughs> มีปลอกคอห่วงยางด้วยค่ะ
เฮ้ยทำไมฉลามต้องใส่ห่วงยางด้วย
เอาห่วงยางมาใส่เป็นปลอกคอ อัพเลเวลเลยเป็นเลเวล3นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย
ว้าว
น้องใส่ snorkel
อุ้ยยังเท่เลยอ่ะ
<laughs> เป็นฉลามมันยังต้องใส่ snorkel อีกเหรอ
จะได้หายใจใต้น้ำได้เนาะ
น้องช่วยเราสู้ในน้ำก็ได้นะคะ
ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่า
แล้วก็ เราสามารถขี่น้องได้
ฉลามบก
ฉลามบกไม่พอ น้องยังอยู่ในฉลามน้ำก็ได้
อ๋อกระดึกกระดีเลย
เราสามารถขี่น้องว่ายน้ำแทนเรือได้เลยนะคะเอ้ยดูดิ เรือเนี้ยมันพายเร็วมากเลยนะ ขี่ได้เร็วมากเลย
น่ารักจุงเบยลองสู้ดี
น้องก็ว่ายน้ำคล่องอยู่นะ
สู้ไหวเปล่า
สู้ไหวเนี่ยน้องกัดในน้ำเห็นปะเนี่ย
เฮ้ยเป็นต้องฉลามก็ต้องโหดอยู่นะ
เป็นฉลามน้องก็ชอบกัดใช่ไหมเอ้ยน้องกัดแรงอยู่นะ ดูดิ กัดประมาณ 2-3 ทีก็ตายนะ
โหดเกินอย่าเผลอมาตีพี่เคนนะ
แถมยังขี่ในน้ำได้อีกต่างหากอ่ะ จะไปไหนในน้ำเนี่ยก็ใช้น้องแทนเรือได้เลย เอาล่ะนั่งรออยู่ตรงนี้เจ้าฉลามน้อย แล้วก็มาถึงตัวต่อไปค่ะ เป็นจิงโจ้นะคะ จิงโจ้อันนี้เขาจะใช้หมัดต่อยนะ แต่ว่าเราต้องอัปเกรดตัวน้องให้ล่ำบึกก่อนนะคะ เราจะอัพเลเวลของน้องค่ะ ให้กลายเป็นเลเวล2ดูก่อนเนาะปึ๊บนี่รอแป๊บนึงนะ มีนวมมาแล้วเห็นเปล่าน้องใส่นวมอ่ะ
เฮ้ย ใส่นวมด้วยใส่หน้ากากด้วยนะ
ใส่นวมกับหน้ากากสนับเขาปะเนี่ย
เป็นนักมวยปั้มมาเนี่ย
น้องใส่สนับเขาว่าไม่ใช่ น้องอาจจะเป็นลูกศิษย์บัวขาวเปล่า
โอ้โหเดี๋ยวชุดสีนี่มันนักมวยนี่นะ
น้องใส่กอด้วยถ้างั้นต้องสู้กับเจ้าวัวกระทิงนี้เฮ้ยน้องต่อยน้องต่อย
เอาละต่อยแล้วต่อยแล้ว
น้องเป็นมวย โอ้โห นายนี่ เป็นมวยจริงๆนี่แหละ จิงโจ้ก็เป็นมวยได้นะ เคยเห็นนะเปล่าอ่ะ เวลาเจอจิงโจ้อ่ะ จิงโจ้มันจะต่อยแล้วนะ เราต้องต่อยกลับอ่ะ เข้าใจเปล่า แต่ถ้าเราต่อยไม่ดีก็โดนมันถีบหลังหักเลยนะ
ตายนะบอกเลย
จิงโจ้ดุนะ เล็บมันก็แบบแหลมคมด้วยนะ เล็บมันยาวด้วย แล้วจิงโจ้อ่ะ เคยเห็นกล้ามจิงโจ้ป่ะ จิงโจ้กล้ามมันล่ำบึกมากเลยนะ
ก็เป็นมัดๆเลยนะ
ใช่ น่ากลัวมากเลยจิงโจ้อะ
ยังกับนักมวยจริงๆเลย
จิงโจ้มันดุนะ จริงๆแล้วมันดุมันไม่ใช่สัตว์เชื่องน่ารักอย่างที่เราเห็นนะ ตัวที่เลี้ยงแบบเป็นลูกๆของมันน่ะ ลูกมันก็ไม่ดุนะ แต่ถ้าเป็นรุ่นพ่อแม่มาแล้วมันจะดุนะ
สักวันลูกมันก็ต้องโตเปล่าไปกันเลยยาฮ
ก็เลี้ยงมาให้มันเป็นลูกจิงโจ้ก็พอ
ู
พอมันโตแล้วก็เลิกยุ่งกับมันนะ
อ้าวเฮ้ย
<laughs> กระโดดสูงด้วยนะ ขี่ได้แล้วก็กระโดดสูงด้วย
ไปเลยยาฮูน่ารักจุง
ไปไหนไม่ไกลเพราะว่ามันเป็นของเขาแล้ว
กระโดดเด้งดึง
<laughs> ดูท่านั่งของน้องดี แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ น้องตะลา น้องเป็นแฮมสเตอร์ค่ะ เป็นหนูแฮมสเตอร์นะ แต่ว่าน้องจะมาในลูกบอลนะคะ น้องจะอยู่ในลูกบอลค่ะ
อ๋อหอมันเป็นบล็อกเลย
นี่น้องมีเกาะด้วยนะ
แล้วจะกลิ้งยังไงอะอ้อมมันเหลี่ยมงั้นน่ะ
อ้าวเดี๋ยวใครดูดินี่เลเวล 2 แล้ว
มันจะกลิ้งได้เหรอ
นี่อัปเกรดให้ลูกบอลแก้วของน้องแข็งแรงมากขึ้น
เฮ้ยมีล้อด้วย
แล้วก็อัปเกรดเป็นเลเวล 3นี่เป็นไงล่ะ
ยังมีขั้นสามอีกเหรอ โอ้โหมีใบเลื่อยด้วย
ลูกบอลแก้วของน้องจะมีใบเลื่อยด้วยนะ
โหดเกิน
ใบเลื่อยของน้องนี่ไม่ธรรมดานะ กลิ้งไปชนกับศัตรูได้นะ เอาลองดูดิ นี่เลยเจ้าฮัทเป็นไงล่ะ กลิ้งแล้วแต่ว่าไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะ
นั่นไงหมุนติ้วหมุนติ้ว
โอ้โห
ตีไม่โดนอ่ะตัวเล็กอ่ะ
แต่ว่าน้องปั่นไม่เลิกนะ น้องปั่นน่ะปั่นสู้อ่ะดูดิ มันสู้กันใหญ่เลย
โอ้ยหมุนใหญ่เลยหมุนใหญ่เลย
ไอ้เจ้าฮัทก็สู้ แฮมสเตอร์ก็สู้
โอ้หิวน้องหน่อยหิวน้องหน่อย
ต้องฮิวน้องหน่อยพาน้องเลือดน้อย
น้องอาการไม่ค่อยดีนะ
น้องไม่ยอมแพ้ โอเคจ้ะ นั่งพักก่อนนะ แล้วก็มาถึงตัวต่อไปค่ะ เขาก็คือหอยทาก เหมือนแกรี่เลย
เฮ้ยจริงด้วยแต่แกนี่ต้องกระดองสีชมพูนะ
อ่ะมันคนละกระดองแต่หน้าตามันเหมือนแกรี่เลยนะ
หน้าตาเอือมโลกมากเลยอ่ะ
อัพเลเวลให้น้องก่อน เลเวล2โอ้โห เอ้ย เปลือกหอยของน้องเป็นสีดำอ่ะ
อ๋อเขาเป็นสีเหรอ
ใช่อะลองดูเลเวล 3 ดิฟืบแต่ว่า
แล้วขั้นสามอ่ะ สีทองอ่ะอ่ะเฮ้ย
หน้าตาน้องเบื่อโลกอะเนี่ย
เฮ้ยน้องเป็นสายร็อกอ่ะอ้าวมีหนามกลางกระดองเลย
เอ้ย เปลือกหอยของน้องอ่ะ ดูดิ มันมีหนามด้วยแหละ
อุ้ยโหดเกิน
แสดงว่าน้องต้องใช้หนามแทงศัตรูแน่เลย นี่มาสู้กับเจ้าฮัตดิ โอ้โหอ้าว
อ้าว ไม่ได้เอาหนามสู้นะ
ไม่ใช่ น้องเอาลูกตายิง
อย่างนี้ก็มีด้วย <laughs> เดี๋ยวก็ตาหลุดพอดี
น้องเอาลูกตาเขกศัตรูนะ <laughs> แล้วก็ตัวต่อไปนี่เลยเขาคือตั๊กแตนตำข้าวค่ะ
อาจีเอ๊ะน่ารัก
น้องมีความสามารถการสลัดปีกให้เรานะคะ คล้ายๆกับลอกคราบอะเนาะ น้องก็จะลอกคราบออกมาเป็น Ender Pearl ให้เรานะคะ ดูดิ เอ้ย คือดีอะถ้าเลี้ยงตัวนี้มันคุ้มนะ เพราะว่าน้องจะคอย drop Ender Pearl ให้เราตลอดเลยค่ะ แล้วน้องก็ warp ตามเราได้ด้วยนะคะ
ใส่เกราะแล้วอย่างเท่ดูดิ
น้องเป็นสาย warp นะ แล้วน้องช่วยเราสู้ได้ค่ะ เดี๋ยวลองดูนะ น้องเป็นตั๊กแตนตำข้าวนะคะ นี่กระโดดเตะเลยเห็นป่ะ
โอ้โหอย่างโหดเห็นตัวแค่นี้นี่ดูถูกไม่ได้เลยนะ
นี่กัดสองทีตายเลยนะ น้องกัดแรงอยู่นะ
ว้าว โหดเกิน
แล้วน้องยัง drop Ender Pearl ให้เราตลอดเวลาด้วยแหละ ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้องแมวเหมียว แต่ว่าน้องแมวเหมียวตัวนี้มันอ้วนๆนะคะ เหมือนกับว่าน้องแบบจ้ำม่ำมากเลยอะดูดิ เนี่ยพอออกมาจากกล่องน้องก็จะอ้วนกลมดิกแบบนี้เลยค่ะ ตอนแรกคิดว่าน้องแมวเหมียวจะผอมๆนะ ไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่า แล้วก็จะอัพเลเวลน้องเป็นเลเวล2ดีกว่านะ
ไม่ไหวนะอ้อม
เผื่อว่าน้องจะผอมลงนะคะ เอ้า จากแมวกลายเป็นสิงโต
อ้าวเฮ้ยอย่างนี้ก็มีด้วย
ลองอัพเป็นเลเวล3 ดิ
เป็นแมวสฟิงค์เปล่า
อุ๊ยพออัปเกรดน้องค่ะ จากแมวเป็นสิงโตแล้วก็กลายเป็นราชสีห์เลยค่ะ
โอ้โหโหดเกิน
ราชสีห์มีผ้าคลุมด้วยนะ โอ้ยน้องควรน้องควรเอ้ยน้องเป็น Black Panther หรือเปล่าเนี่ย
น่าดิ
น้องน่าจะแบบว่าเป็นลูกศิษย์ของ Black Panther หรือเปล่า <laughs> ดูดิน้องข่วนแรงด้วยนะข่วนแบบไม่เบานะ
ในที่สุดน้องแมวกลายร่างเป็นเสือไปแล้ว
นี่น้องแจกยัน5แถวไว้นะ ใครอยากโดนยัน5แถวของน้องเนี่ยเข้ามาเลย
โอ้ยอย่ามาข่วนหน้าพี่เคนนะ
ขนาดโจรป่ายังไม่กล้าสู้ด้วยเลยเห็นเปล่า เลี้ยงน้องแมวกับน้องหมาไว้เนี่ย รับรองเลยไม่เปลืองค่าข้าวสุกแน่นอน
จริงดิ
ต่อไปค่ะ เป็นปลานีโม่นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ปลานีโม่ธรรมดานะคะ มันคือ robot ปลานีโม่ค่ะ หรือว่าหุ่นยนต์ปลานีโม่นะคะ
ว้า
ที่มีชีวิตจริงๆนะเป็นหุ่นยนต์ที่มีชีวิตนะคะ
ตัว ตัวใหญ่มากเลย น่ากลัวมากเลยเอานี่มันไม่ใช่สัตว์แล้ว
เราขี่น้องได้ ขี่น้องได้นะ
มันกลายเป็นเรือดำน้ำอะเนี่ย
ใช่น้องเป็นเรือดำน้ำให้เราได้ด้วยค่ะ
มาแล้วอัปเกรดโอ้โหมี snorkel เลย
นี่เลเวล2เดี๋ยวดูเลเวล3นะ น้องจะถึกมากขึ้น
<laughs> น้องมีครีบด้วยดูดิ
ปึ๊บครีบของน้องกระดิกได้นะคะ จะได้แบบพาเราดำน้ำได้นะ
น่ารักเนาะ
นี่ดูดิน้องน่ารักอ่ะ เป็นปลานิโมยักษ์นะ <laughs> ตลกอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปดำน้ำกันก่อนนะ หางของน้องสะบัดผิวไหวด้วยนะ แล้วครีบของน้องเนี่ยก็ว่ายน้ำได้นะคะ น้องมีชีวิตนะ คือน้องว่ายน้ำตามเราได้นะคะ หรือว่าเราจะขี่น้องก็ได้นะ แต่เราอยากขี่น้องค่ะ เพราะว่าเราอยากดำน้ำได้นะ แล้วถ้าเกิดเราเนี่ยขี่น้องแล้วก็ดำลงไปในน้ำนะคะ เราจะได้บัฟดำน้ำแล้วก็ได้บัฟแบบมองเห็นในที่มืดเลยนะ
ไปถ้าอย่างนั้นไปดำน้ำกันดีกว่ายาฮูไปกันเลย
นี่ไงล่ะโห
อุ้ยน้ำใสจุง
ดูดิ เหมือนกับว่าเราไม่เป็นไรเลยเวลาอยู่ใต้น้ำอ่ะ
สีสวยเนาะ
แต่ว่าจะต้องให้น้องสู้นะคะ เอ้ยน้องสู้ใต้น้ำได้นะ เรานั่งอยู่ในเนี้ย ถ้ามีศัตรูมาเนี่ยน้องก็ช่วยเราสู้ได้เลยนะ ดูดิดูดิดูดิดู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 มันว่ายน้ำดูมันว่ายน้ำ
แล้วน้องจะสู้ได้เหรออ้าวตัวเป็นกล่องเชีย
น้องสู้ได้สิน้องโหดอยู่นะ
จริงดิ
ใช่แล้ว มันไม่ใช่ปลานิโม่ตัวเล็กๆนะ มันเป็นหุ่นยนต์ปลานิโม่นะ
ไหนลองดูดิโมเปล่า
นี่สู้กับโจรป่าก็ได้เห็นเปล่า
โอ้โหดูสะบัดหางใส่
นี่ไงล่ะ เจอหน่อยเป็นไง
<laughs> โหดเกิน
ไป ไงล่ะเจ้าโจร <laughs> โจรก็ไม่กล้าสู้นะ ดูดิ โจรจะมายิงเราอ่ะ น้องเปิดก่อนเลย น้องโดนยิง เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไรโหยจิบจิบ
ถ้าถึกอยู่นะ
<laughs> น้องถึกอยู่ น้องตัวใหญ่ ต่อไปค่ะ เป็นหมูน้อยนะคะ เขาเรียกมันว่าหมูกระปุกออมสินทองนะคะ
อาจีเป็นไงอ่ะไหนไหนไหน
เนี่ย เดี๋ยวเปิดกล่องกันน้องออกมานี่เหมือนกระปุกออมสินเลยนะ <laughs> นี่เดี๋ยววางกันนะฟึบนี่ไงล่ะ หยอดเหรียญด้วยพี่เคน
เฮ้ย
หยอดเหรียญด้วย
มีรูที่หลังด้วยเดี๋ยวกัน
เก็บตังค์ให้พี่เคนออมเงินกันออมเงิน <laughs> น้องสามารถช่วยเราสู้ได้นะ นี่นั่งได้ด้วยเห็นเปล่า ไม่ไงล่ะเห็นข้างหลังน้องอยากจะเอาเหรียญหยอดลงไปปะล่ะ
กลายเป็นหมูกระปุกออมสินตุ๊ตะ
นี่เลเวล2แล้วฟืบนี่ไงล่ะเจ๋งปะล่ะ
ว้าววิเทเวอร์
เฮ้ยขี่ได้ปะขี่ไม่ได้เนาะเสียดายเนาะ
เหมือนมีอ่านด้วยนะ
มันไม่มีอานแต่ว่ามันขี่ไม่ได้นะตอนนี้ก็เป็นเลเวล3แล้วโอ้โหใส่แว่นตาดำด้วยเว้ย
โอ้โหนี่อาเซียของจริง
โอ้โหแสดงว่ารวยจริงอะเนี่ยดูดีโอ้เป็น rich pig นะคะคือเป็นหมูที่รวยที่สุดเนาะว้าวใส่แว่นดำอีกต่างหากเฟี้ยวมากนี่เลยน้องช่วยสู้ดิโอ้ยน้องช่วยสู้ได้น้องกัดน้องกัดแรงอยู่นะก็ใช้ได้อยู่นะน้องไม่ได้เป็นแค่กระปุกออมสินนะคะ โอ้กระปุกออมสินก็เฟี้ยวได้นะอ่ะนั่งรอก่อนแล้วก็มาถึงตัวต่อไปค่ะแต่ตัวนี้เป็นลิงกอริลลานะคะลิงกอริลลาตัวนี้เราสามารถจับมันมาเลี้ยงได้ค่ะจับใส่กล่องมาเลี้ยงได้เลย
เอาเฮ้ยเอาไป
นี่เดี๋ยวเขาจะแบบเปิดกล่องก่อนนะเชียร์ฮึบออกมาแล้วกอริลลาของเราค่ะ
เอาเฮ้ยเอาไปทำอะไรตรงนั้น
ซึ่งเราสามารถขี่กอริลลาได้ด้วยนะปกติลิงมันจะขี่ไม่ได้นะคะแต่ว่าลิงกอริลลาที่เราจับมาตัวนี้มันขี่ได้นะดูนี่นี่อัพเลเวลแล้วนะน้องมีเสื้อผ้าใส่แล้ว
ว้าวโหดมากเลยดูหน้าตามันดิ
นี่ต้องอัพเป็นเลเวล3
โอ้โหดูกล้ามนะ <laughs> ไม่อยากโดนต่อยนะ
อย่างเงี้ยล่ะฟึบว้า ว ขี่น้องก็ได้นะ
โอ้ไซที่โดนต่อยนี่ตัวแตกนะ
<laughs> กล้าหือกับน้องเหรอ
น้องใส่ชุดอะไรอย่างกับชุดว่ายน้ำเลย
ไม่รู้ว่าใส่ชุดอะไรแต่ที่แน่ขี่น้องได้นะคะนี่ขี่ได้เห็นเปล่าเหมือนม้าเลยอะแต่จริงๆเขาคือลิงกอริลลานะ
ลิงขี่ลิงไง
แต่วิ่งเร็วไม่เท่าไหร่นะคะสู้ม้าไม่ได้ม้าเร็วกว่านะใครมีลิงกอริลลาเป็นลูกสมุนบ้างเนี่ย
นี่เลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยโอ้โหต่
ลุยเลยดูดิโอ้โห
อยสองขาหน้า
ต่อยบัดคู่
ใช่มัดคู่สองขาหน้าเลยนะ
ฟันร่วงแบบนี้บอกเลย
ต่อยแรงเนี่ยเหมือนกันนะแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายค่ะเป็นม้าไฟนะคะจริงๆมันมีมากกว่านี้นะแต่ว่าเราเลือกมาแค่บางตัวแล้วกันสวยมากเลยนะคะเหมือนกับม้าใน Nightmare เลยเนาะ
อ๋อโหดูดิ
เราสามารถขี่น้องได้ค่ะแล้วก็อัพเลเวลน้องได้เหมือนเดิมเลย
ขนเป็นไฟจริงๆด้วยอะสวยจัง
นี่ไงล่ะอัพเลเวล2นี่น้องจะหดขึ้นฟืบนี่
ว้าว
ดูแบบสีผิวของน้องนะสีผิวของน้องจะมาจากใน
มีอานแล้วมีอานแล้ว
Nether นะคะก็คือคล้ายๆกับว่าตัวน้องจะเปลี่ยนเป็นสี Netherite นะคะนี่เห็นเปล่าเหมือนกับน้องมาจากใน Nether แหละ
ว้าวอย่างเท่
สามารถขี่น้องได้นะคะนี่น้องวิ่งไวนะกระโดดสูงใช้ได้นะคะก็เหมือนม้าปกติอะเนาะ
แล้วไฟไม่ลวกมือเหรอ
ไม่น้องช่วยสู้ได้ขี่อยู่บนหลังม้าก็ช่วยสู้ได้นะคะนี่แต่ว่าถึงแม้เราจะไม่ขี่น้องน้องก็ยังช่วยเราสู้ได้เหมือนเดิมนะ
ไหนลองดูดิโอ้โหยกขาหน้าเลย
นี่ น้องดีดน้องดีด
ว้าวสายโหดสายโหด
เคยเห็นเปล่าม้าดีดกะโหลกอ่ะ <laughs> นี่25ไหมล่ะ
อันนี้ดีดหัวแตกนะ
นี่เห็นเปล่ายกขาหน้าได้นี่น้องช่วยสู้เห็นเปล่าเราขี่อยู่บนตัวน้องน้องก็ช่วยสู้ได้นะ
โอ้โหอย่างเท่เลยเหมือนนั่งรถถังเลย
มาบอกว่าโหดนะขนาดขี่ก็ยังช่วยสู้ได้นะแต่ละตัวเนี่ย
อย่างนี้ต้องขี่ไถไปตลอดทางนะ
นี้ต้องจับมาเลี้ยงเยอะๆต้องหักเราเพราะว่าน้องเป็นสัตว์ป่าที่แบบว่าใช้งานได้อย่างเจ๋งเป้งไปเลยล่ะโอ้มีไว้สักแบบฝูงนึงอ่ะกำลังปกป้องหมู่บ้านเราได้แล้วแหละโอเคจ้าอ่ะนั่งพักก่อนดูได้ <laughs> ดูท่านั่ง
โอ้ยท่านั้นน่ารัก
น้ องนั่งเหมือนน้องหมาเลย ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็รีวิว mod สัตว์ป่าที่สามารถอัพเลเวลได้ไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบ mod น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนละจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย